หวัดดีท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี วันนี้ลุงเดชสตอรี่ตามอำเภอใจเสนอ รายการ The Strangest Fish of the Sitandon Ocean Award จ้า <laughs> ผู้เข้าประกวดหมายเลข1มังกรมัจฉา ลุงเดชสตอรี่ส่งเข้าประกวด ผู้เข้าประกวดหมายเลข2กุญชรวารี พ่อลุงเดชส่งเข้าประกวด ผู้เข้าประกวดหมายเลข3มัจฉาเหรา แม่ลุงเดชส่งเข้าประกวด ผู้เข้าประกวดหมายเลข4เหมวารี พี่ลุงเดชส่งเข้าประกวด ผู้เข้าประกวดหมายเลข5โอ้ยหนอ จะครบทั้งโคตรแล้ว ยังไม่หมดอีกเหรอวะเนี่ย <laughs> ฮ่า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 ปลาเสือ น้องลุงเดชส่งเข้าประกวด หมดยังเนี่ย เออ หมดแล้วเนาะ โชคดีที่ลุงไม่มีเมีย ไม่งั้นได้ลากโคตรเมียมาแจมแน่ๆ ฮ่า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 เอาละเรามาโหวตในคอมเมนต์กันดีกว่า ใครชอบมังกรมัจฉา พิมพ์1กุญชรวารี พิมพ์2มัจฉาเหรา พิมพ์3เหมวารี พิมพ์4และปลาเสือ พิมพ์5เสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามความประสาทแดกของลุงเดชกันด้วยนะจ๊ะ ฮ่าฮ่าลงไปขอสปอนเซอร์ ร้านป้าแก้วกล้วยทอดปากซอยกล้องล่ะ ฮ่าฮ่าบ๊ายบาย